รายการนี้มีบทบรรยายภาษาไทยเพื่อโอกาสในการรับชมของผู้พิการทางการได้ยิน
สวัสดีค่ะ นี่คือรายการพลเมืองเด็กนะคะ วันนี้ขอเป็นคุณครูแวนด้านะคะ และแนะนำให้รู้จักกับสามสาวน้อยนะคะ ที่พกพาความรู้ไปเป็นครูอาสาเพื่อมอบของขวัญชิ้นพิเศษในวันปีใหม่ให้กับเด็กๆนะคะ ณ ศูนย์การเรียนชุมชนชาวไทยภูเขาแม่ฟ้าหลวง บ้านพุระกำ จังหวัดราชบุรีค่ะ เป็นพื้นที่เล็กๆนะคะ อยู่กลางเทือกเขาตะนาวศรีติดกับพรมแดนไทยพม่าเลยนะคะแต่ก่อนที่จะเดินทางถึงหมู่บ้านนะคะ เด็กๆนั้นได้พบกับเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดแล้วก็ไม่ทันได้ตั้งตัว พวกเขานะคะจะสามารถเดินทางข้ามขอบฝัน เพื่อไปปันความรู้ให้กับเด็กๆที่เฝ้ารอได้หรือไม่ เมื่อเผชิญกับปัญหานะคะ เด็กๆนั้นจะแก้ปัญหาและปรับตัวได้อย่างไร ติดตามในภารกิจคอครูอาสาได้ในพลเมืองเด็กวันนี้ค่ะ
สาวน้อยคนแรกที่ขันอาสาเป็นว่าที่คุณครูสอนหนังสือ เธอกำลังสนอกสนใจ ค่ำคืนในวันที่พระจันทร์ดวงโตโต สุกสกาวและอยู่ใกล้โลกมากที่สุดในรอบ สิบห้า ปีค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงสุภาการนามสกุลสุภผลถาวร ชื่อเล่นชื่อส้มค่ะ
น้องส้มเป็นลูกสาวคนเดียวของบ้านสุภผลถาวร แม้ไม่มีพี่น้อง แต่ครอบครัวก็สอนให้เป็นคนเข้ากับคนอื่นง่าย ช่างพูดและช่างสอน แต่ว่าไม่ได้สอนคณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์ ภาษาอังกฤษแต่อย่างใดค่ะ แต่ว่าเธอนั้นชอบสอนเรื่องราวของดวงดาว
เมื่อแสงเข้ามาจะสะท้อนกระจก
โลก ดวงจันทร์ และอาณาจักรของจักรวาลอันกว้างใหญ่ค่ะ
ในระบบสุริยะของเราก็จะมีดาวพุธ ดาวศุกร์ โลก ดาวอังคารที่เป็นดาวเคราะห์พื้นแข็ง แล้วก็เป็นดาวเคราะห์ชั้นใน แล้วก็มีดาวซึ่งเป็นศูนย์กลางอยู่หนึ่งดวงก็คือพระอาทิตย์
ส้มก็เป็นเด็กร่าเริงนะครับ แล้วก็ ชอบเล่นกีฬา นะครับ ชอบออกกำลังกาย ครับ แล้วก็เป็น ลักษณะของคนที่ ชอบเป็นผู้นำนะฮะแล้วก็ทำอะไรเนี่ยทำจริงจังทำจนสำเร็จครับ
และว่าที่ครูสาวคนต่อมา เธอเป็นตัวแทนแห่งรอยยิ้ม และเสียงหัวเราะค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงปารินนามสกุลเลิศพิทยานุกูลชื่อเล่นชื่ออะตอมอยู่ชั้นสี่ทับสองค่ะ
น้องอะตอมเป็นพี่สาวคนโตของบ้านเลิศพิทยานุกูล เป็นเด็กขี้อาย แต่เลี้ยงง่าย ใจเย็น อารมณ์ดี และมีมิตรไมตรีต่อคนอื่นเสมอๆค่ะ
เขาก็จะเป็นคนที่เอ่อเรียกว่าเป็นคนมีมนุษยสัมพันธ์ใช้ได้ครับก็คือสามารถปรับตัวกับคนแปลกหน้าได้ ดีการต้องแสดงหรือทำอะไรต่อหน้าสาธารณชนเยอะๆก็จะมีจะมีประหม่าบ้างแต่ก็สามารถทำออกมาได้แต่ก็ จะจะสังเกตเห็นว่าเขาก็จะยังมีอาการอายๆอยู่บ้างไม่ค่อยไม่ค่อยมั่นใจในตัวเองสักเท่าไหร่
และว่าที่ครูสาวคนสุดท้าย ดาวดวงใหม่แห่งวงการคาเฟ่
สวัสดีค่ะชื่อน้องเพค่ะคุณน้าค่ะ
น้องพีเป็นลูกสาวคนเดียวของบ้านปราบพานที่บ้านใช้หลักเลี้ยงแบบให้เหตุผลและแสดงความรักด้วยการกอดและสัมผัส ทำให้พีเป็นเด็กละมุนอ่อนโยนแต่ไม่อ่อนแอค่ะ
น้องเขาจะค่อนข้างจะโตกว่าวัยนิดนึง เพราะว่าความรับผิดชอบเขาก็สูงเหมือนกันนะคะ ก็เราเราเลี้ยงกันด้วยความเข้าใจอะค่ะก็คือไม่จะจะไม่ใช่การดุด่าหรือว่ากล่าวถ้าน้องเขาทำผิดเราก็คืออธิบายเหตุผลให้น้องเขาฟัง
เพื่อทดสอบความมุ่งมั่นตั้งใจ การอุทิศตนในการทำงานเพื่อคนอื่นและสังคม มาจึงนำภาพเด็กนักเรียนที่ทีมงานถ่ายทำมาเปิดให้ว่าที่ครูสาวดูค่ะ ในเมื่อโรงเรียนก็แตกต่าง เด็กนักเรียนก็ไม่เหมือนกับเพื่อนๆร่วมชั้นเรียน ว่าที่ครูสาวจะตัดสินใจอย่างไร
คิดว่าเขาดื้อไม่รู้ว่าอยู่ดีๆก็คิดออกอ่ะ
แล้วหนักใจไหมถ้าต้องไปรับมือกับเด็กดื้อๆอะ
อืม ไม่เพราะว่าอยู่ที่โรงเรียนเพื่อนก็ดื้ออยู่แล้ว
แต่โรงเรียนนี้มันไม่มีแอร์ไม่ค่อยมีพัดลม
อืม
แล้วที่นู่นก็ อาจจะลำบากกว่าที่โรงเรียนด้วย
ส้มคิดว่าส้มจะรับมือไหวไหม
ไหวค่ะ
ไหวนะ
ค่ะ
ก็เห็นแล้วก็ น่าน่าสอนมากขึ้น ก็รู้สึกว่า เขาเขาก็ ลำบาก เขาบางคนก็อาจจะไม่มีเงินที่จะไปจ่ายค่าเทอมเรียน ก็ก็ไม่ก็ไม่ได้ไปเรียนแล้วเสร็จแล้วพอเขาไม่ได้ไปเรียนเขาก็ไม่มีความรู้
ดูเหมือนภาพที่ทีมงานนำมานั้นไม่ได้เป็นอุปสรรคปัญหาหรือเปลี่ยนเจตนารมณ์ที่ส้มพีและอะตอมมีต่อภารกิจการเป็นครูอาสาแม้แต่น้อยค่ะแต่ว่าพอเด็กๆรู้ว่าต้องเดินทางไกลกว่า สองร้อย กิโลเมตรจากกรุงเทพสู่อำเภอสวนผึ้งจังหวัดราชบุรีส้มและอะตอมก็ไม่ได้รู้สึกใดๆค่ะ ยกเว้นก็แต่น้องพีที่ไม่เคยไปไหนไกลบ้านตามลำพังเพียงคนเดียวก็ถึงกับกลั้นน้ำตาเอาไว้ไม่อยู่ค่ะ
หอมแก้มแม่หน่อยหอมหอม จ้าหนูจะไปเป็นครูอาสาให้ลูกนะคะหนูก็ได้ เอ่อได้บุญได้ช่วยน้องให้อ่านหนังสือใช่ไหมคะจะได้น้องจะได้มีความรู้นะลูกนะแม่เป็นกำลังใจให้นะลูกนะ ขอให้ แคล้วคลาดปลอดภัยทำภารกิจให้สำเร็จนะคะ เอากอดกันอีกทีหนึ่งก็ได้ อืม มีอะไรบอกคุณแม่คะลูก
พี่รักแม่
แม่ก็รักแม่ค่ะ แม่ก็รักลูกนะคะ
แม้จะเห็นน้ำตาของลูกสาวแต่คุณแม่ก็กลับใช้วิธีการสร้างความเข้มแข็งและให้พี่ก้าวเดินในภารกิจต่อไปค่ะซึ่งวิธีการที่คุณแม่ทำอยู่แบบนี้ทีมงานจึงนำไปให้คุณหมอวิเคราะห์ค่ะ
คือต้องบอกไว้ว่าหน้าที่ของคุณความเป็นคุณพ่อคุณแม่เนี่ย ต้องสร้างความเข้มแข็งให้กับลูกนะ ในขณะที่เราเองอาจจะเห็นน้ำตาของลูกแล้วเนี่ยแต่การเปิดโอกาสให้เขาได้เกิดการเรียนรู้ให้เขาได้มีโอกาสสักวันหนึ่งในการที่จะเสนอความคิดเห็นของเขาเองหรือทำอะไรด้วยความสามารถของเขาเองเนี่ยมันจะสร้างความภาคภูมิใจแล้วเขาจะเติบโตอย่างเข้มแข็งเขาจะไม่ได้กลายเป็นเด็กลูกแง่ที่ติดอยู่กับแม่ตลอดเวลาน้ำตาที่ไหลออกมาและความเข้มแข็งของคุณแม่เองแล้วบวกไปกับการที่เปิดโอกาสให้ลูกได้เกิดการเรียนรู้ด้วยภารกิจต่างๆเหล่านี้ทั้งๆที่ใจห่วงหาอาทรซึ่งกันและกันเนี่ยต้องเรียกว่าเป็นบททดสอบพลังรักครับ
ด้วยพลังแห่งความรักของคนในครอบครัวพี่จึงตัดสินใจกับภารกิจอย่างนี้ค่ะ
ให้น้องพี
ถ้าเกิดร้องไห้อย่างนี้แล้วน้องพีเอ่อตั้งใจอยากจะไปอยู่หรือเปล่าครับ
ไปสิ
ไปไหมครับ
คุณแม่ก็ แบบประทับใจน้องตรงนี้อีกอย่างหนึ่งอะค่ะ ก็คือ เราไม่เคยห่างกันแต่น้องคือทำใจตรงนี้ได้ว่าตัวเองจะต้องไปทำภารกิจตรงนี้แต่ก็ต้องห่างแม่แต่ก็คือแยกออกไงคะก็ก็คุณแม่ก็ประทับใจเขาตรงนี้มากเลย
อืมน้องพีสู้ไหมครับ
สู้ไหมคะพูด
สู้ไหมครับ เราพร้อมหรือยังพร้อมที่จะไปหรือยังครับพร้อมไหมครับน้องพี
พร้อมค่ะ
อืม
แล้วว่าที่ครูสาวทั้งสามก็ตบเท้าก้าวสู่การเรียนรู้ประสบการณ์ใหม่ๆไปเป็นคุณครูอาสาณศูนย์การเรียนชุมชนชาวไทยภูเขาแม่ฟ้าหลวงบ้านธุรกรรมพื้นที่เล็กๆกลางเทือกเขาตะนาวศรีติดพรมแดนไทยพม่า ซึ่งบททดสอบแรกเพื่อวัดจิตวิญญาณความเป็นครูอาสาของเด็กๆก็คือลำห้วยที่อยู่ตรงหน้านี้ล่ะค่ะ